คำถามยอดฮิตครับ ช่วยวางแผนให้หน่อยได้ไหมครับ คุณครูว่า จะทำยังไงให้ลูกเนี่ยสอบติดม.1 โรงเรียนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นสวนกุหลาบศึกษานารีสตรีวิทย์ว่ากันไปทุกโรงเรียนเลย จริงๆก็ควรจะใช้แผนนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราทำตามแผนนี้ก็ ไม่มีปัญหานะครับอ่ะป.4 ครับควรทำไงดี <laughs> บางคนบอกโอ้ยผู้ปกครองหลายคนมาบอกครูจริงๆควรจะต้องเตรียมตั้งแต่ป.4 ถามความเห็นครูยุทธครูยุทธมองว่าป.4 เนี่ยก็ได้จะเตรียมตัวตั้งแต่ป.4 ได้ยิ่งเตรียมไวก็ยิ่งดีนะครับแต่ว่าถ้าเอาให้มีเขาเรียกว่าตอบอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยนะครับนิดนึงก็ยังดีนะครับก็ไม่อยากให้ผู้ปกครองนั้นเคร่งเครียดมากเกินไปป.4 เนี่ยผมมองว่ากำลังจะอยู่ในช่วงที่แบบโอ้กำลังสนุกแบบสุดขั้วเลยผมมองว่าถ้าเป็นผมแนะนำผมก็จะให้ป.4 เนี่ยปล่อยไปก่อนนะครับสามารถเรียนเนื้อหาตามที่โรงเรียนก็ได้จะเรียนพิเศษเพิ่มหรือไม่เรียนพิเศษเพิ่มก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับก็คือเรียนเนื้อหาให้จบตอนป.4 ไปจากนั้นป.5 เนี่ยก็ต้องเริ่มเร่งนิดนึงครับป.5 ก็เรียนเนื้อหาป.5 เทอม1ป.5 เทอม2ไปให้จบภายในปีตามจังหวะแต่ช่วงปิดเทอมนั้นมีความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับอยากให้เรียนเนื้อหาล่วงหน้าตอนป.6 ให้หมดนะครับเพราะฉะนั้นซัมเมอร์ป.6 นะครับซัมเมอร์ตอนที่ก่อนขึ้นป.6 เนี่ยนะครับก็ที่หยุดกัน 2-3 เดือนเนี่ยควรจะเรียนเนื้อหาเลยเรียนเนื้อหาป.6 เทอม1เลยนะครับถ้าเกิดสมมติว่าไม่อยากเร่งมากก็ควรจบป.6 เทอม1นะครับจากนั้นพอมาเปิดเทอมใช่ไหมครับตอนป.6 เทอม1เนี่ยก็ควรจะเรียนเนื้อหาป.6 เทอม2ให้จบนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาให้ติดเลยเนี่ยนะครับก็คือต้องตามแผนนี้แล้วหลังจากนั้นตอนปิดเทอมเล็กหรือว่าซัมเมอร์เนี่ยนะครับตะลุยโจทย์แหลกเลยนะครับโจทย์แบบโจทย์ยากเลยนะครับก็เพราะนั้นก็จะมีระยะเวลาในการตะลุยโจทย์เนี่ยนะครับก็คือตอนปิดเทอมเป็นซัมเมอร์เล็กนะครับก่อนขึ้นป.6 เทอม2แล้วก็เนื้อหาป.6 แล้วก็ป.6 เทอม2ทั้งหมดเลยนะครับ นะทั้งเทอมเลยนะครับก็ระยะเวลาอยู่เตรียมตัวอยู่เนี่ยตะลุยโจทย์อย่างเดียวเพียวๆเนี่ยประมาณ5เทอมอันนี้คือฉบับที่แบบไม่เร่งด่วนแบบว่า ไม่อยากไปกดดันลูกมากนะครับไม่อยากเร่งมากนะครับอันนี้ก็คือฉบับแบบนี้อีกฉบับหนึ่งก็ เร่ง speed ให้เร็วขึ้นก็คืออย่างเช่นสมมุติว่าป.4 ใช่ไหมป.4 ก็คือเรียนเนื้อหาป.4 เทอม1นะครับป.4 เทอม2ให้เรียนตามปกติไปจบปิดเทอมก่อนขึ้นป.5 ก็เร่ง speed ได้เลยนะครับก็คือป.5 เทอม1เนี่ยเอามาเรียนก่อนช่วงซัมเมอร์แล้วก็ป.5 เทอม2เนี่ยมาเรียนตอนเปิดเทอมป.5 เทอม1จากนั้นปิดเทอมตั้งแต่ก่อนขึ้นป.5 เทอม2เป็นต้นไปลงคอร์สไปลุยโจทย์ไปเลยนะครับอย่างคอร์สที่สถาบันเองเราก็มี ก็คือตะลุยโจทย์เนี่ยเราแบ่งออกเป็นทั้งหมด5 part ใหญ่เขาเรียกว่าของผมเนี่ยก็จะเรียกว่าตะลุยโจทย์1ตะลุยโจทย์1ก็คือตอนปิดเทอมขึ้น5เทอม2เนาะพอเปิดเทอมก็เรียกว่าตะลุยโจทย์2นะครับเปิดเทอม2นะครับก็เป็นตะลุยโจทย์2จากนั้นขึ้นก่อนขึ้นก็เป็นตะลุยโจทย์3ที่จะพักซัมเมอร์พอป .6 เทอม1ก็เรียกเป็นตะลุยโจทย์4ปิดเทอมเป็นตะลุยโจทย์5และสุดท้ายของผมก็ก่อนป .6 เทอม2ผมเรียกว่า Advanced นะครับโจทย์ Advanced ตะลุยโจทย์ก็เตรียมตัวอยู่ประมาณปีหนึ่งเต็มๆนะครับอันนี้คือแบบฉบับที่แบบว้าวแบบยังไงก็ติดแน่นอนนะครับก็จะแนะนำแบบนี้นะครับนี่ก็คือแผนทั้งหมดถ้าถามผมว่าควรจะทำยังไงวางแผนยังไงนะครับอันนี้ก็ต้องอาจจะนำไปปรับใช้ได้ให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคลละกันนะครับผมมองว่าอย่างนั้นนะก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับมีอะไรติดต่อเข้ามาได้นะครับเพื่อจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับยินดีครับ